หุ้นกลุ่มธนาคารเปิดตัวด้วยความเป็นทางการว่าได้รับกำไรมากกว่าที่คาดหมาย ข่าวดีนี้ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ผู้ลงทุนและตลาดต้องสนใจอย่างมากมาดูว่ามีอะไรขึ้นกันบ้าง กลุ่มธนาคารปรับตัวขึ้นและ TISCO เป็นผู้นำกลุ่ม TISCO ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วกับการปรับราคาบวก สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ บาท ทำให้เป็นหุ้นที่นำกลุ่มในวันนี้การปรับตัวขึ้นนี้มาจากผลประกอบการของ TISCO ที่ดีกว่าที่ตลาดคาดการไว้ประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผู้ลงทุนและตลาดต้องสนใจอย่างมากว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกันบ้างในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคือตลาดได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากธนาคารสหรัฐขนาดใหญ่สี่แห่งทำให้มีการฟื้นตัวของตลาดในวันนี้ทั้งนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หุ้นกลุ่มธนาคารปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว กลยุทธ์การลงทุนและหุ้นเด่นที่แนะนำ ในวันนี้กลยุทธ์การลงทุนที่แนะนำเป็นการลงทุนเพื่อรับปันผลจากการที่อัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลยังคงอยู่ในระดับที่จูงใจทำให้ผู้ลงทุนมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีในการลงทุน สำหรับหุ้นเด่นที่แนะนำมีการแนะนำหุ้น TISCO ที่เป็นธนาคารขนาดกลางซึ่งเป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจมากในวันนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้เปรียบในเชิงของดอกเบี้ยขาลงทำให้มีการปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว สำหรับธนาคารขนาดใหญ่มีการแนะนำ SCB และ KTB ทั้งสองที่มีอัตราปันผลที่สูงและราคาหุ้นก็มีการอ่อนตัวลงมาในระดับบางส่วนทำให้มองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในการลงทุน ความคิดเห็นของคุณอย่างไรบ้าง การลงทุนในกลุ่มธนาคารในวันนี้มีความเป็นไปได้อย่างไรบ้างคุณมองว่าการลงทุนในกลุ่มนี้จะมีผลตอบแทนอย่างไรหรือมีความคิดเห็นอะไรต่อการลงทุนในกลุ่มธนาคารในวันนี้ไหมช่วยแบ่งปันความคิดเห็นกับเราได้เลยนะครับค่ะ